ขอต้อนรับเข้าสู่ ไร้สาระ อี พี สี่ ในเวลา ตีสาม ตีสามแล้ว คือหิวข้าว แล้วก็ ก็คือหิว แต่แค่จะมาบอกว่า ไออันเนี้ยของ Diamond Grain อะที่มันเป็นโจ๊กอะที่ที่พี่เบนบอกว่าไม่อร่อยอะแต่เนี้ยชอบ โจ๊กข้าวโอ๊ตรสผักโขม เหมือนอ้วกดี แต่อร่อยนะ แล้วก็ซื้ออันนี้มาลองด้วยอะดูแปลกดี แต่ความพีคคือ ไอ้เหี้ย แคลมึงเยอะกว่าโจ๊กอีกจ้า โจ๊กร้อยสามสิบจ้า นี่ร้อยหกสิบเอ็ดจ้า ไอ้ ก็ใครที่แบบดึกๆอะ หิว แต่อยากกิน ก็กินอันนี้ แต่ถ้า เฮ้ย ไม่แคร์ว่ะว่าเป็นยังไงก็ได้ ก็แดกเต็มที่เลย เอาเลย เต็มที่เลย
หลบเข้าไปในล้อได้นะฮะต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
เชี่ย อร่อยอะ
ไปต่อกันอีกเรื่องครับเรื่องของครูกันบ้างครับครูประจำชั้นโพสต์เฟซบุ๊กระดมความช่วยเหลือเด็กหญิงป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ
อร่อยอะ อร่อยอะ เอ้ยสบายแล้ว